จะปนประสบการณ์
ได้ได้ได้ทั้งหมดเลย
อ่านิดๆหน่อยๆนะครับ
ความรู้สึกตัวเองนี่แหละพูดง่าย
คือผมอ่ะ ไปตกลงไอ้ตอนแรกผมไม่ได้อยู่ไลน์ผลิตของผมนะ
ๆอ่ะ
ผมไม่ได้อยู่เพจไอ้เนี่ยผมไปตก packing ก่อน
packing เออ
แต่ว่า pack line packing อ่ะโอ้โคตรดุเลยครับอ่ารุ่นรุ่นพี่ทั้งรุ่นพี่ทั้งหัวหน้าหมวดอะไรครับผมอ่าผมมีมีปัญหากับหัวหน้าหมวดอะไรพวกนี้เขาก็เลยย้ายผมไป อ่าผลิตอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ
ตอนแรกอะผมไปอ่า packing อ่ะใช่ไหมผมแบบอ่าผมบ่นอ่ะเอ้ยจะกลับบ้านจะกลับบ้าน อยากกลับบ้านจริงๆครับ
จะกลับบ้านนะเออ
อ่าอ่า
เออเอออาจจะอยู่ช่วงแรกอะช่วงแรกโทรมา
แล้วก็ไป ไปอ่า ช่วงแรกอ่าอ่าพอมา line line press line ผลิตเนาะผมก็ อ่าจากรุ่นพี่แล้วรุ่นพี่เขาอัธยาศัยดีกว่าหัวหน้าเขาเอ่อ
ก็
เป็นกันเองดีกว่านิสัยอะไรพวกนี้เขาอ่า
ที่ที่ใหม่ใช่ไหม ค่อนข้าง
ไม่ไม่ดุไม่เอ่อเป็นมีความ friendly กว่าอะไรพวกนี้ครับอ่า
อืม
มีมี
อ่าผม แต่ว่าก็อาจจะมีปรับตัวปรับตัวบ้างช่วงแรกเพราะผมไม่มีประสบการณ์อ่าเป็นช่างอะไรพวกนี้เลย
เอาเราสายโมหกมานะก็มามาเรียนแป๊บหนึ่งก็ฝึกงานเลย
อ่าใช่ครับ อ่าใช่เขาเขาก็จะมีแซวผมว่าเอ้ย เอ้ยหมุนเกลียวทางนี้ทางนี้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเออผมก็ตอบ
เป็นการเรียนรู้ไป
เออผมก็อาจจะแบบอาจจะแบบเอองงๆนิดนึงครับผมก็ไม่เคยหมุนน็อตอะไรไม่เคยอะไรเอออ่าก็เริ่มเรียนรู้ทำความเข้าใจอะไรพวกนี้ก็ มีอ่าปรับสเปคอะไรพวกนี้ด้วยครับ อ่าก็เรียนรู้หน้างานช่วงแรกก็อาจจะลำบาก
ใช้เวลาเท่าไหร่
นิดนึง
กว่าจะเข้าร่องเข้ารอย
ผม ผมเนี่ย ผมเหมือน สบายกว่าเพื่อนช่วงแรกจะสบายกว่าคนอื่นนิดนึงเพราะว่าคนมันเต็ม
โอ้
<laughs> ใช่ครับและทีนี้เหมือนเขาจะส่วนใหญ่จะให้ผมไปเน้นโหลดงานเยอะๆไปเน้นอะไรพวกนี้เยอะๆก็อาจจะ
ขนของ
ยังไม่ได้ใช้ skill ช่างอะไรมากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเขาก็อาจจะให้
ครับ
อ๋อเขารู้ว่าเป็นสายมหกด้วย
ให้เรียนรู้มา อ่าเขาก็ค่อยๆทยอยทยอยอะไรพวกนี้ด้วยครับ
อืม
อืม
อ่าก็ อ่าสำหรับผมใช้เวลาประมาณ อ่าห้าห้าเดือนเพราะว่ามันอ่าเขาให้ทำงานง่ายๆก่อน
อ่า
แล้วค่อยอ่าค่อยๆสอนเรื่องอะไรพวกนี้ด้วย
จนรู้สึกว่าห้าเดือนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโอเคแล้วพอใจแล้วว่าเออมีอะไรได้ในชีวิตแล้วเออก็คือเรียนรู้ได้อยู่ได้อีกห้าเดือนอยู่ได้เป็นปีสองปีสามปี
ประมาณนั้นครับอยู่ได้ครับอยู่ถ้าอยู่ในไลน์เดิมนะครับ
<laughs> เน้นแหละลายเดิมด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เอออ่าเอาไปสินเป็นไงบ้าง
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
อ่ามีเท่านี้แหละ
อ่า
อ่าอ่า
ของผมก็มีการทำงานนิดๆหน่อยๆครับแบบ อ่าของผมจุดของผมมันเป็นงานที่แบบมองดูง่ายแต่มันแบบทรมานจิตใจครับ
อืม
มันยืนอยู่คนเดียว ทำอยู่คนเดียว
อ๋อโดดเดียวเดียวดาย
โดดเดี่ยวเพราะแรกๆรุ่นพี่ก็ไม่ค่อยคุยด้วยครับงานถึงมันจะดูง่ายแต่มันก็แบบ
อ๋อ
ไม่ได้แบบองศาปกติที่มนุษย์เราจะขยับหมุนหรือแบบทำให้มันชินมือครับ ประมาณสามเดือนแรกนี่โคตรปวดเลยครับครูแบบมือผมนี่ด้านหมดเลยอะครับดึงกระตุกกระตุกและรุ่นพี่รุ่นพี่ไม่ขอคำหยาบนิดนึงครับ แม่งหลับใส่ผม นั่งตรงข้ามแล้วให้ผมทำอยู่คนเดียวแล้วผมก็ไม่กล้าหือกับเขาเขาเป็นรุ่นพี่เขานอนหลับอยู่เนี่ยกะดึกอะหลับใส่ผมยาวเลยแล้วทิ้งทิ้งให้ผมมัดอยู่คนเดียว
ไกลเลย
แล้วพอจุดขึ้นเครื่องพอผ่านไปสักพักเราปรับตัวได้เราทำนู่นทำนี่เป็นแล้วเขาก็ชอบใช้จังเลยแบบเหมือนใช้มันใช้กันอยู่รู้เรื่องสองคนแบบแผนกอ่าวิไลอื่นเขาเป็นเด็กแบบสายมหกเข้ามาอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องแบบทนไม่ค่อยได้แต่พวกผมเคยฝึกงานกันมาแล้วก็แบบเออทนมือทนตีนนิดนึง เขาก็เลยแบบใช้แบบตรงนี้ขาดอ่ะวสิน
ประเมินทาง
ไปตรงนู้นหน่อยไปทำตรงนี้หน่อยอะไรประมาณนี้ครับที่จริงจุดผมเครื่องอาร์คมันจะอยู่ขึ้นอยู่สามคน แต่หลังๆมาเหลือสองหลังๆมาเหลือผมคนเดียว และผมก็ต้องทำให้ทันไอ้สี่เครื่องข้างหน้า
เออ
อ่า
แบบผมก็ต้องหยิบปั๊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 บ แล้วแบบ พอเราทำได้เขาเห็นเราทำทันเขาก็ไม่เอาคนมาช่วยเราอีกเลยครับเขาก็ปล่อยให้เราทำอย่างนั้นเลยครับ
อ่ะใช่ว่าคุณเป็นแล้วนี่
ใช่โอ้ยแต่มันเหนื่อยนะครับแบบเขาบอกไม่ต้องรีบก็ได้แต่ถ้าผมไม่รีบไอ้สี่เครื่องแม่งก็ไม่มีอะไรทำแล้ว
เออ นะ มันรอแล้วไง
เออมันยืนรอผมเลยอะ แล้วแบบพอแบบทำเรื่อยๆหลังๆผมก็เออไม่เอาอะไรแล้วก็ทำช้าๆเรื่อยๆเรื่อยๆปล่อยให้เขาไป
อืม อ๋อเริ่มเริ่มเขาเรียกเขาเรียกว่าเริ่มมีทักษะ skill
ใช่โอ้ผมหลับตาขึ้นได้เลยอะแบบปั๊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 บเลย
อ๋อรู้เลยหลับตาขึ้นโอ้หลับตาขึ้นได้ได้โอ้สุดยอดสุดยอด
ดึงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วปล่อยไปให้เขาแล้วแบบ
อืม
บางครั้งแบบคนมันเหลือแบบท้ายลายมันเหลือเยอะมากแทนที่จะเออมาช่วยกูหน่อยประมาณเนี้ยเขาชอบไปช่วยไอ้กลางลายที่มันคนมันเต็มอยู่แล้วไปนั่งเล่น อ่าฟุตบอลฟีฟ่าปั่นสล็อตบาคาร่าอะไรกันอยู่
เอาโทรศัพท์เข้าได้ด้วยเหรอ
อ่าที่จริง
ไม่ได้นะ
ผมพวกผมเอาถือไปได้ครับแต่เขาไม่ให้หยิบมาเช็คนิดๆหน่อยๆได้ครับ
มันเห็นมันต้องเอาเข้าล็อกเกอร์นะ
อ่าไม่ผมไม่ผม
ไม่ไม่รอผมไปเข้าเข้าล็อกเกอร์หมดเพราะว่าสองชั่วโมงเขาจะพักเบรก ใช่ไหมชั่วโมงหนึ่งจะพักเบรกห้านาทีสิบนาที
อ่าสิบนาทีครับ
อ่าใช่ประมาณนั้นนะพักเบรกพักเบรก
ของของผมไม่มีเข้าล็อกเกอร์ครับเขาก็จะถือพกพกไว้ใส่
อ่ะมันอยู่ที่โรงสองโรงสองเป็นประจำ
สบาย
เออโรงสองอ่า
ใส่ร้าน ถอดเครื่องออกเสียบ
อ่าอ่า
วางยิ่งกะดึกใส่หูฟังแล้วก็หูฟัง